เสียงคนลือกะแลงเศร้า ว่าน้องเป็นเมียเช่า พวกทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์ เขาบ่ฮู้อิหยัง ก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่า ที่ฉันเป็นเมียเช่า ก็เพราะความเต็มใจ ด้วยความลำบาก ข้าวปลามันแพงหลาย สิให้เฮ็ดจั่งใด พ่อแม่เพิ่นถ่าอยู่ เสียงคนลือกะแลงเศร้า ว่าน้องเป็นเมียเช่า พวกทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์ เขาบ่ฮู้อิหยัง ก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่า ที่ฉันเป็นเมียเช่า ก็เพราะความ